มึงใครเนี่ย อ้าว ผมจัสตินไงท้ายมึงมาเนี่ย กูจะมาสัมภาษณ์แจกัน เฮ้ยคุณไม่ได้มาสัมภาษณ์ผมนะ ใครบอกกูมาสัมภาษณ์แจกัน ไอสัตว์มึงกวนตีนละ เอาละคำถามข้อแรกเลยนะ อะไรเอ่ย ข้างนอกสีแดงข้างในสีเขียว เฮ้ย ผมนี่ระดับซุปตานะ คุณมาถามผมอย่างนี้ได้ยังไง มึงหยุด มึงหยุด มึงแค่ตอบมาก็พอแล้ว คำถามมันง่ายอยู่แล้ว แตงโมไง ข้างนอกสีแดงข้างในสีเขียวอะใครๆเขาก็รู้ นี่ อะไร ระดับความโง่ของมึงไง กูขอด่าซุปตาเลยเถอะ หัวมีแต่ขี้เลื่อยยังไงวะ แตงโมมันข้างนอกสีแดงข้างในสีเขียวแล้ว <laughs> ไอ คือผมขอถามบ้างได้ไหม ได้แต่คำถามเดียวนะ รถโตโยต้ารุ่นไหนคันเล็กที่สุด คุณสามารถตอบได้ไหม โตโยต้ายาตัส ผิด โตโยต้ายาซิสยาตัสบ้านองสิ